รถว่าแสนกว่าบาทแพงหาราคารุ่นนี้ให้แล้วกัน 49,000 เองต้องมีพ่อค้าเห็นช่องแล้วแหละว่าเราเอาราคา 49,000 นี้เราเอาไปบิ้วยังไงแล้วไปควรจะไปขายเท่าไหร่แต่ใช่ไหมรีวิวไปแป๊บเดียวต้องออกในราคานี้ ขายแบบว่าไม่เอากำไรขายเอายอดวิวเฉยๆ อ๋อแล้วยังมีทักเข้ามาอีกนะว่ารถเก๋งที่ผมรีวิวไปอ่ะแสนกว่าเกือบแสนอะไรนะแพงไปอยากได้หลักหมื่นหาให้หน่อยมาดูคันนี้ Ford Fiesta นี่5ประตูสีน้ำเงินรถเพิ่งมาใหม่ๆเลยไม่ได้ล้างเลยดูแต่หลังคาเป็นผดนิดๆหน่อยๆนะแต่ราคาโดนใจเท่าไหร่ 49,000 49,000 49,000 นี่ ดูภายใน เอา รถว่าแสนกว่าบาทแพงหาราคารุ่นนี้ให้แล้วกัน 49,000 เองเอานี่รถเพิ่งเข้ามาได้ตัว5ประตู นี่ล้อแม็ก ครบนะ แม็กครบนะแม็กครบสี่เส้นนะสี่วงนี่ได้5ประตูได้ตัวเอสข้างหลังดูสินี่ เอา ต้องมีพ่อค้าเห็นช่องแล้วแหละว่า เราเอาราคา 49,000 นี้เราเอาไปบิ้วยังไงแล้วไปควรจะไปขายเท่าไหร่ผมบอกราคาแล้วหาวิธีบิ้วแล้วก็หาวิธีเอาไปขายเองแต่ใช่ไหมรีวิวไปแป๊บเดียวต้องออกในราคานี้ ขายแบบว่าไม่เอากำไรขายเอายอดวิวเฉยๆนะ <laughs> ได้กำไรจากตรงไหนรู้ไหมจากเหรียญของ Facebook เขาโอนมาให้ผม โอเคครับผม มาดูห้องเครื่องหน่อยนึงสิดูห้องเครื่องหน่อยนึงสิ Ford Fiesta รถปีประมาณปี5ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมลืมดูปีผมจำปีไม่ได้น่าจะปี56ปี56นี่แหละปี56แค่ 49,000 เอ้าใครมีช่องทางเอาไปขายต่อก็ทักเข้ามา ครับผมสวัสดีครับ